สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อาร์ แอล Channel ค่ะ วันนี้นะคะจะมีดอกกุหลาบเวียงพิงค่ะมาฝากเพื่อนๆค่ะ สีเหลืองดูสวยมากเลยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขในการรับชมผลงานของเราค่ะ ในส่วนของอุปกรณ์นะคะจะใช้ริบบิ้นเนื้อทรายตาระฆังค่ะ ความยาวอยู่ที่ สี่สิบ เซนติเมตรนะคะ ชายริบบิ้นนะคะ เราก็จะตัดออกมาให้มันเป็นปลายแหลมลักษณะนี้นะคะ ทั้งสี่ด้านนะคะ สี่เส้นปลายด้านนะคะ ตัดออกมาเป็นชายลักษณะนี้เลยค่ะ เพื่อง่ายต่อการสอดค่ะ เหรียญกรรไกรไม้บรรทัดแหนบค่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ ชายริบบิ้นด้านใดด้านหนึ่งนะคะ พับลงมาค่ะ ความยาวของเส้นสั้นจะอยู่ที่ สิบ เซนติเมตรนะคะ นำเส้นหลักขึ้นมาค่ะ ตามด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ค่ะ สอดเข้าช่องด้านบนของเส้นที่หนึ่งนะคะ หรือที่เราเรียกว่าเส้นหลักเมื่อสักครู่ค่ะ ดึงชายริบบิ้นของเส้นที่สามนะคะ ขึ้นมาตามช่องนี้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้เรานำเหรียญมาวางเลยค่ะ ล็อกเหรียญนะคะ โดยวิธีการพับเส้นสั้นที่อยู่ด้านบนค่ะ ลงมา แล้ววนตามเข็มนาฬิกาค่ะ พับลงมา พับให้ได้ทั้งสี่ด้านนะคะ ล็อกเหรียญอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขั้นตอนนี้เรามาตัดชายริบบิ้นด้านสั้นนะคะ ตัดออกเลยค่ะ เพราะเราไม่ได้ใช้แล้วนะ เริ่มต้นที่เส้นนี้นะคะ เราจะทำกรวยค่ะ ทำกรวยทั้งสี่ด้านนะคะ สอดปลายริบบิ้นลงมาด้านข้าง ดึงชายริบบิ้นเลยค่ะ ทำทั้งสี่เส้นเลยค่ะ เหมือนกันนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้สี่กรวยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วเราดึงให้กระชับนะคะ แต่ไม่ต้องถึงขั้นแน่นมากนะ กันไม่ให้ริบบิ้นเรายับค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเริ่มที่เส้นนี้นะ ที่สองทับเส้นที่หนึ่งค่ะ ที่สามทับเส้นที่สอง ที่สี่ ทับเส้นที่สามค่ะ วนเส้นริบบิ้นนะคะ ทำเกสร วนให้ได้สี่รอบค่ะ กดให้แน่นๆหน่อยนะคะ ใช้นิ้วตรงนี้ค่ะ ปลายนิ้วชี้เรากดตรงฐานลงนะคะ เพื่อกันไม่ให้เด้งออกค่ะ เวลาเราทำเสร็จแล้วนะเรียบร้อยแล้ว เราโค้งกลับอย่างนี้เลยค่ะ แล้วโค้งปลายริบบิ้นเข้ามาค่ะ สอดเข้าที่ใต้ฐาน มันจะออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าที่ใต้ฐาน ชายริบบิ้นจะโผล่ด้านล่างค่ะ ดึง ก็จะเป็นกลีบดอกอย่างนี้นะคะ เส้นที่สองค่ะ โค้ง ไปด้านหลัง โค้งปลายริบบิ้นเข้ามาค่ะ สอดลงที่ใต้ฐาน ในฐานต่อไป โค้งไปด้านหลัง แล้วโค้งชายริบบิ้นเข้ามาด้านหน้าค่ะ สอดลงไปที่ใต้ฐานค่ะ ชายริบบิ้นสอดลงไปที่ใต้ฐานของฐานต่อไปนะคะ โค้งไปด้านหลังค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วนะ โค้งปลายริบบิ้นกลับมาด้านหน้าค่ะ สอดเข้าที่ใต้ฐานด้านในของฐานถัดไป เห็นไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาของกลีบดอกเราก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ เราจะให้ฟู อีกนิดเราก็ขยับ เคลื่อนออกมานะคะ ขยับปลายริบบิ้นมา เพื่อจะให้กลีบดอกฟูขึ้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำ เนี่ยค่ะ กลีบดอก ชั้นสุดท้ายค่ะ กลีบดอกนี้นะ เริ่มต้นที่เส้นนี้เลยค่ะ โค้งกลับไปด้านหลังค่ะ แล้วโค้งกลับมาด้านหน้า สอดเข้าที่ใต้ใต้กลีบดอกค่ะ ด้านหลังกลีบดอกนะคะ แต่หน้ากลวยนะคะ หลังกลีบดอกนี้แต่หน้ากลวยค่ะ เส้นที่สองค่ะ โค้งกลับ โค้งกลับมาลักษณะนี้นะคะ สอดเข้าด้านหน้ากรวย ชายริบบิ้นก็จะโผล่ด้านล่าง เส้นต่อไปค่ะ ทำเหมือนเดิม ทำเหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ ชายริบบิ้นจะโผล่มาด้านล่างเลยค่ะ เราใช้มือดึงออกมา เนี่ยค่ะ ใช้นิ้วดึงปลายริบบิ้นออกมานะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาตัดชายริบบิ้นนะคะ ในดอกนี้นะคะจะจะจะเก็บชายริบบิ้นนะคะ เพื่อให้ฐานเรามั่นคงค่ะ เก็บสอดอย่างนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะตัด เราก็จะจบเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าจาจะ นำฝาก นำดอกไหนลายไหนมาฝากเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จาในการทำผลงานต่อไปต่อไปค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าจามีคลิปใหม่ๆรอรอให้เพื่อนๆ ได้ชมอยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ